สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมเนาะ
เหนื่อยครับ
ร้อนเปล่า
ร้อนมากครับ
โอ้โหมาทำอะไรเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย
อ๋อเมื่อเช้าเนี่ยก็มาดูเนาะ ที่เขาขึ้นโครงเนาะแล้วก็มา เผาเศษว่าเศษต้นต้นไม้นะที่ตัดออกวันนั้นนะครับผมค่อยๆทยอยเผานะครับผมเผาเยอะไม่ได้นะครับ ก็ทำเป็นกองเล็กๆนะครับเผาทำความสะอาดไปเรื่อยเนาะ รอบขอบสระครับผมไม่อยากให้มันเป็นแบบ กลัวงูนะสำคัญเพราะมันถ้ามันรกมาก็งูจะมาเนาะกลัวมากงู ทำความสะอาด
แต่วันนี้มันร้อนมากจริงเนาะ
โอ้สองวันในเมื่อวานกับวันนี้นะครับผม
ไม่มีลมเลย
เงียบกริบ
อืม
อากาศ นิ่งสนิทครับผม
แม่ยังไม่ออกไปดูเลยก็ทำอะไรกัน
อ่า
<laughs>
ก็มีเนี่ยลุงเขาก็สูบสูบสูบน้ำจากจากบ่อใส่ใส่นาข้าวเนาะเพราะว่าลุงต้องปั่นใหม่นาข้าวต้องปั่นใหม่เพราะว่ามันเป็นหญ้าข้าวนกนะไม่ใช่ข้าวนะครับเขียวๆน่ะ มันเป็นต้นหญ้าข้าวนกนะครับ ก็ต้องไถทิ้งใหม่หมด
ไอเราไม่รู้เนาะเราก็นึกว่าข้าวเพาะ
เออเรามองเขียวๆนึกว่าต้นข้าว
ข้าวสวยเออ
อ๋อ เพราะลุงบอกว่าไม่ใช่ต้นข้าวแล้วนะมันต้นหญ้า <laughs> เราไม่ใช่เราไม่เคยทำนาเราไม่รู้นะ
<laughs> เราไปทำงานทั้งคู่เนาะเราก็ว่าเออข้าวสวยแท้เนาะ
<coughs> อืม
อืม
นี่ เตานู้นเขาก็ไถหมดนะนะเขาเพิ่งไถเสร็จนะนะแต่ว่าเขาไถทิ้งหมดแหละช่วงนี้นะครับ
อืม อืม
โอ้ต้องหว่านใหม่หว่านใหม่
ดู ดูข้างนอกร้อนมากนะคะอืม
อืม มองดูต้องใส่แว่นตาดำเลยนะครับเนาะออกไปข้างนอกอ่ะ
ใช่ ปวดตานะเนี่ยนะ
อืมแดดร้อนแดดจ้า
พอเอาแว่นตาดำมันไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
งาน
อืมลืม
ลืม แม่วันนี้ไม่ไหวนะแสบตาน้ำตาไหลเนาะต้องเอามาใส่
เออเวลาเวลาเขาสร้างบ้านเราก็ต้องมาดูเขามั่งใช่ไหม
ใช่เป็นเพื่อนเขามั่งเนาะ
เวลาเราต้องต้องต้องการถ้าโครงขึ้นขึ้นโครงเสร็จนั่นแหละจะเอาแบบไหนก็ตอนที่เขาทำแหละต้องแล้วจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรก็รีบรีบบอกเขานะครับจะกั้นห้องแบบไหนอย่าประตูวางไว้ตรงไหนต้องต้องทำถ้ามันเสร็จแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้
ใช่เอ้ย แล้วเมื่อคืนนี้เราตื่นขึ้นมาทำไมตอนตีสองตีสาม
ว้า
<laughs> ก็คุยเรื่องบ้าน
<laughs> เราคิดว่ามันเช้าแล้วไง
<laughs> ก็คุยเรื่องบ้านกันนะคะ
<laughs> อืม
แม่เข้าใจไหมนี่แม่เข้าใจไหมนี่
เออก็คุยกันเรื่องนี้แหละเขาอีกคนหนึ่งเข้าใจอีกแบบนึงคนเข้าใจอีกแบบนึงนะบ้านอืม
เออ เอ้
เราต้องการบ้านที่มี
ย
ห้องน้ำในตัวในตัวห้องนอนเราใช่ไหมเราไม่อยากออกมาข้างนอกหน้าหนาวหน้าฝนมันลำบากใช่ไหม
<laughs> อืม
เพราะว่ามันเป็นห้องส่วนตัวแล้วเนาะ
อืมเห็นที่สำคัญเรากลัวงูเนาะ
เราก็จะเออ ใช่ใช่ใช่แม่ก็คิดว่าประตูมันเปิดจากข้างนอกมันห้องน้ำกับห้อง อันนั้นมันแยกกันไงคือห้องน้ำกับมันก็แบ่งจากห้องครัวแหละเนาะติดต่อจากตัวบ้านใช่ไหมห้องครัวแล้วก็ สามเมตรนี่ก็สามคูณสามนี่ก็กว้างแล้วนะห้องมันก็มันก็เป็นสี่คูณสามแหละห้องห้องครัวนะครับผม มันก็กว้างนะครับ ครัวเล็กๆครัวสองตายายเนาะเราไม่ได้ครัวแบบร้านอาหารเราจะได้ใหญ่โตก็มีเตาแก๊ส
อืม
วางแล้วก็ที่ซิงค์ล้างจานแค่นั้นก็จบแล้วครับ มีตู้กับข้าวตู้หนึ่งก็โอเคแล้ว สองตายายเองจะมีอะไร
ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แต่ตอนเขาก่อบล็อกนู่นเราถึงจะรู้เนาะห้องน้องห้องน้ำเนาะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละเราเราจะให้ให้เราจะกั้นแบบไหนแบบไหนก็ไปบอกเขาเนาะ
อืม
เพราะว่า ตอนที่เขากำลังทำเนี่ยไปบอก ถ้าเขาทำเสร็จแล้วจะไปแก้เนี่ยมันเป็นงานยากนะครับ
อืม
เราต้องเสียตังค์เพิ่มนะ
ใช่ใช่
<laughs>
จะแก้เราก็เสียตังค์เพิ่มอีก
ใช่ใช่ใช่ก่อนจะเสียเสียของเราด้วยแหละ ต้องทุบทิ้งกันนะไอ้พวกปูนพวกอะไรที่ก่อขึ้นไปอิฐบล็อกต้องทุบทิ้ง
อืม
เออเราอย่างเหล็กนี่ก็ต้องฟางให้มันเป๊ะๆแล้วเราไม่อยากให้มันมีเศษใช่ไหมช่างเขาก็วางแผนไม่ให้มันมีเศษเสียดายเนาะซื้อมานะ
อืม
เงินทั้งนั้นนะครับของทุกวันนี้มันยิ่งแพงนะครับ ตั้งแต่ตึกถล่มนี่แหละนะครับเหล็กอุปกรณ์ก่อสร้างแพงมากๆนะครับ ถ้าใครจะสร้างบ้านช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับผมอุปกรณ์ขึ้นขึ้นแบบ ลิบลับเลยนะ
อืมค่าของแพงเนาะเด็กก็แพงอะไรก็แพง
ทุกอย่างขึ้นหมด ของแพงมาก จังหวะที่เราสร้างบ้านก็อุปกรณ์ก่อสร้างก็ขึ้นพอดีนะโอ้โหนึกว่าจะขึ้นแต่ทองที่ไหนอุปกรณ์ก่อสร้างก็ขึ้นตามกันแบบ โอ้ บ้านก็คงจะสร้างเป็นกระท่อมแล้วนะครับ
แล้วก็ อ่ะก็ทำสองตายายเนาะ
คงเออ จะเรียกว่าบ้านก็ไม่ใช่นะก็เรียกกระท่อมปลายนา
ก็ ก็รอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะเราจะอัปเดตทุกวัน
โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผม
ตอนนี้แค่ฟังก่อนเพราะเขายังทำไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่
เอออย่างอย่างกำลังจะขึ้นโค้ง
อืมแม่หวานเองเนาะลุงสาวเนาะ
อืม
เพราะว่าจะทันถึงอ่าเข้าพรรษาไหมนี่
น่าจะทันอยู่หรอกเออถ้ามุงโค้งเสร็จก็มันอย่างอื่นไม่นานเพราะว่าพื้นเขาเขาก็ใช้ซีแพคเทนะเขาไม่ต้องมาผสมทีละทีละกระบะ
นะ ใช่
ใช้ซีแพคมาเทเลย
ใช่ใช่ใช่ อืม
เออมันเน้นห้องนอนแล้วแหละระเบียงก็ยังเรายังไม่ปูกระเบื้องหรอกนะครับผมก็ก็ปูแต่ห้องนอนก่อนนะครับ
อืม เนี่ย เพราะเราขาด อะไรขาด ขาดทรัพย์ <laughs> ขาดมันนี่ใช่ อ่า
เอ
เอ้ย
อ
อ่ะแล้วจบ คลิปจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ